สวัสดีจ้า ลานาคนสกลจ้า สาวเอียดีเพิ่นก็มาเล่นของเล่นเลยจ้า เพิ่นมาเล่นของเล่นกินน้ำจ้ะ เซนค่ะ กินน้ำอะไรอักเซน น้ำผลไม้ แก้วใหญ่เลยจ้า แก้วใหญ่ๆเลยจ้า กับลูกชายสาวเอียดี เห็นแต่ รัตนามาเล่นของเล่นจ้ะ เพิ่นแล่นโยนบอลกันจ้ะ เพิ่นเล่นบอล มีของเล่นเยอะแยะเลย อาเซนเอาสกาจ้า เย็นละ เยดีด สกาอาเซนจ้ะ <laughs> เพิ่นจ้ะ เพิ่นก็เล่นกันจ้ะ เพิ่นปีนไปจ้ะ พู้นปีน ปีนไปพู้นละจ้ะ ข้างบน อาเซนจ้า เดี๋ยวพาลูกๆมาเล่นของเล่นจ้า ก็มีของเล่นหลายๆอย่างจ้ะ มีของเล่นหลายๆอย่าง ออกปะ ลิงคิงคอง แล้วก็มีปีน มีปีนสูงๆ เขาก็ปีนกัน ของเล่นจ้ะ ของเล่นเล็กน้อยๆ ลูกก็เล่นกันอยู่จ้ะ พู้นอยู่พู้น ก็แล่นเล่นกันอยู่ อุ้ย สวัสดีค่ะ เพิ่นก็เล่นอยู่ เพิ่นปีนนะจ๊ะ สาวเอียดี เพิ่นก็เล่น สาวเอลินก็นั่งกินอยู่จ้ะ มีแต่ลูกๆ รัตนาล่ะ ห้าคนจ้ะ ห้าเด็กน้อยมาเล่นอยู่นี่ล่ะ ลูกชายคนโตกระโดดกระดึงดึง ลูกสาวเอียดิด สาวเอียดิด เอ๊ะ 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 สาวเอียดิดจ้ะ เพิ่นกันเล่น เอียดิเพิ่นก็เฮ็ดย่อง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  นานาบ่ได้เข้าไปเล่นนะจ๊ะ
Oskar, kom!
สาวเอียดิ มักหลาย
Oskar!
มันสิเป็นแนวเล่นจ้ะของเด็กน้อย
Jag ska tvinga mig. Oskar!
ของเด็กน้อยจ้ะ สาวเอียดิ นี่มันก็เป็นแนว เขาก็ปีนอันแบบสไลเดินปีนจันสาวเอียดิจ้า เอ้ เอ้ย เพิ่นก็เล่นกันอยู่นี่ล่ะจ้ะบ่ไปไส ลูกก็ เราเข้าไปบ่ได้แล้วจ้ะ เสียแต่เด็กน้อยเข้ามา รัตนาฟรีจ้ะบ่ได้เสีย เพราะว่ามาดูแลบ่ได้เล่นจ้ามีแต่ลูกเล่น ผู้เจ็บเท้าล่ะ สาวเอียดนวดก่อนวีละก่อนก็เล่นต่อ ขาไปโดนอย่างบ่เดินเข้าบ่ลูกเจ็บติลูก ก็เล่นกันอยู่ แม่ก็ย่างนำจ้ะ เล่นจ้ะของเล่นเลยจ้ะของเล่นน้องลูกๆก็เล่นกันจ้ะ ลูกสาวเพิ่นก็ปีนอยู่พุ่น ลูกสาวเฮ้สาวเอลินจ้า เพิ่นก็ปีน สาวเอลินเพิ่นก็ปีนจ้ะ โอ้โอซาก้าก็อยู่ทางพุ่น ลูกสาวจ้ะ สาวเอลินจ้าปีน ลูกรัตนาก็แล่นเล่น อุ้ยอุ้ย มองเล่นมึงหน้าพามาแอบมึงลูกสาวเล่นจ้ะ นี่เพิ่นก็มาเล่นกันอยู่นี่นะจ้ะ ลูกรัตนาเด้อจ้ะเบิดทั้งห้าคน มาเล่นอยู่นี่ สามสี่ห้าห้าเด็กนี่นะจ้ะ แฟมบอลลูกรัตนาเบิดเลยจ้ะ แล่น แล่นแข่งกันจ้ะ แล่นแข่งกันจ้ะ แล่นแข่งกัน แล่นแข่งกัน
Vänta, vänta. Vänta, nej, säg. Lägg undan, nu, nu. Spring!
แล่นแข่งกันจ้ะ ลูกรัตนา
Vänta, kom.
Oskar, du må trycka!
สิพาเพิ่นไปเล่นจ้ะ สิพาเพิ่นไปเล่นของเล่นก่อน เด็กน้อยๆ เขาก็เล่นกันอยู่ ลูกสาวใส่ถุงเท้าจ้ะ สิไปเล่น พาลูกสาวไปเล่นหม่องใหม่บ้าง ของเล่นเด้อจ้ะ ของเล่น ห้องเล่น ของเล่นจ้า โอเค เอียดีด เอียดีด เส้นกับสาวเอียดีดขึ้นไปละจ้ะ เพิ่นสิไปเล่นอันนี้ละจ้ะ สีขอนนั่น เอ๊ ไปขึ้นอันนี้ ตั้งกล้องไว้ให้เพิ่นจ้ะ เพิ่นว่า จะยืนรอหม่าม้า ยืนรอเด้ เพิ่นว่า แม่ก็ยืนรอแหละ โอ้ จ้ะ ข้างบน มาแล้ว เพิ่นสิปีนได้อจ้ะ เพิ่นสิปีนได้บ่ เพิ่นสิปีนได้บ่ อ้ายกับน้อง สิปีนได้บ่ เห็นหนูเนาะ ยีราฟจ้ะยีราฟ ลูกก็เล่นกัน เส้น ยีราฟค่ะยีราฟ สาวเย็นละเอียดิด สาวเอียดิดบ่ย่านเด้อจ้ะ มักหลาย มักหลายจ้ะ
Alex!
ของเล่นจ้ะ ของเล่น ของเล่นจ้ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยดินด้วยจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย